จบนะครับ วันนี้อาจจะเตย
พ่อพ่อแม่แม่ FC เพิ่นยากงานเพิ่นก็ยังมาหาเฮาได้เล่นซ้ำนี่เฮาก็ต้องเล่นให้เพิ่นเบิ่งได้แม่
นั่นแหละ
ต่อต่อ
อีห
แต่
ไม่เขา
ล่าสู้ตายเด้อจ้ามื้อนี้
ถูกแบบที่น้องพูดเลยเนาะเขามาจากที่ไหนที่ไกลเขายังมา
ใช่
แม่น
ได้
ใช่
เพิ่นลำบากแฮงเด้ได้ยินข่าวว่าพ่อพ่อแม่
ใช่
FC ลางคนก็ขับมอเตอร์ไซค์มาว่าซั่น
หา
ว้าว
ขับมาเด้พ่อ
มาแต่ใส่ลูก
ขับมาจากกรุงเทพก็มี
ใช่เมื่อกี้เจอแก๊งหนึ่งมาจากกรุงเทพทั้งแก๊งเลย
ว้า นี
ตรงนู้น่นะฮะ
กรุงเทพนี่ครับ
นั่นไหนครับคนกรุงเทพครับโอ้
ไหนคน
ยมาจากกรุงเทพนะครับโอ้
มาจากกรุงเทพเลย
ครับผม
ให้ถามแล้วค่ะ
ไม่
ครับ
กรุงเทพกับกทมนี่แม่นอันเดียวกันบ่
คนละอันครับ
กทมนี่ กลางทุ่งมหาสารคาม
เหรอคะ พี่น้อง เป็นจะไหนอยู่ทางไหนจืนบ่
มันนะพ่อใหญ่คำผานนี่เลย
ใจ
ฝน
ป้าดพ่อใหญ่คำผุนบนคำ
ตั้ง
ลาบอกแล้ว
ผาน
นี่ครูเจ้าจะเป็นผู้นี้ผู้นั้นบ่แมน
อย่าเฝ้าแม่ลาบอกแล้วว่าอย่าปักตะไคร้เป็นไดบัดเทื่อนี่
มัน
ปักกับปักบ่ถือเลย
ทุกค่ะ
เอาเสียงขึ้นมาแต่เหิงลูกสาวข่อย
จ้า
เมื่อ
ปิดวาจา2 วัน
ปิดวาจา2 วัน
ใช่
ปิดคือบ่เว้านำผู้ใด
บอกว่าได้
อุ๋งอิงลุงอยากรู้อะแรงบันดาลใจชุดนี้มาจากไหนเนี่ย
ปิดวาจา
อ้าวแอร์พอด ได้แล้วใช่ไหม อยาก
ขออีกนิดนึงค่ะขออีกนิดนึง
สักนิดนะ สักน้อย
พอยุพอยุ เพื่อนว่า เวทีสาวหน่อยปีนี้ตัวหนังสือมันแลนได้พร้อมเด้อพ่อ
ใช่แล้ว
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าของแท้
เนี่ยของ
นี่
เวที
แท้ใช่
ตั้งอยู่บ้านแพงแลนไปอ่านอยู่ขอนแก่นเด้อพ่อเด้อ
โอ้ยหาสุกแฉวเอ้ย
มันแลนได้เนาะ
มันเป็นตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นอันนี้ก่อนละเขาเอิ้นระบบ
ใช่ แล้วแบบ
automatic
มันอ่านว่าจะไหน
สาวน้อยเพชรแพง
ปีนี้
ผมอ่านเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์อ่ะ
ป้าด
ใช้จังหวะนี้โปรโมทเลย โอ้ ขอบคุณนะครับปีนี้เราทั้งสองวงทั้งสาวน้อยเพชรแดงและสาวน้อยลำเพลินโชว์เราใช้เครื่องเสียงของช้างออดิโอ
ถูกครับเหมือนกันทั้งสองชุด
นี่
บ่อยแต่เหยียบขึ้น
เลยนะครับ
เพียงไหน
ผู้ถับนั่งอยู่เฮี้ยนกับเด้า
แต่ทำได้ด้วย
พ่อแม่ FC จังหวัดสอดแจ้งพุ่นล่ะ
ไม่จริงๆบอกว่าให้ไปนอนสักวันแหละจังมา
หมอล่ะก็เป็นห่วงเนาะล่ะก็
ครับ ไม่ยอมถอยไปไหน
มันเป็นหน้าที่
แม่นล่ะเป็นห่วงพ่อแม่ FC ล่ะหน้าเวที
แม่บริษัทพยศ ขันบ่มาหาพี่หาน้องหาเพหาหมอ
พ่อแม่
เมื่อนี้กับจีไปหามือใดแต่มือนี้มันเป็นมือปฐมมาเลิกอะ
แม่น
คือจะเข้าขืนเฮี้ยนไปใส่หยาบ่ทันเต็ม
เออ
ต้องได้รับพรจากพี่จากน้องผู้เพิ่นมาแต่ตั้งใจตั้งใจ
แนวใดแม่ แบบใดจ้ะ
อยากตอบเอาเมื่อเป็นปฐมมาเลิกเข้าเอาพรจากพี่จากน้องก่อนสิออกจากบ้านไปหาเงินหาข้ามเหมือนตัวลูก
แบบใดจ้ะ
เออ
เข้าใจบ่
จ้า
มันคือบอกเป็นเหลียงเป็นเล่าเป็นสาระดีเด็ด
เอาบอกไปเลี้ยงไปล่างจังไหนดอกมืออื่นมือฮื้อกันมันออกงานวันที่27นี่
จ้ะ
เออ
แม่
โอเค
โอเคค่ะ
พร้อมแล้วนะฮะทุก
เอา
เอาอ่ะ
คนครับไว้
จ้า
มา
นะต่อไปนี้เวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วนะครับกับเพลงแรกของเราในวันนี้
อุ้ย กับผลงานเพลง
จัดเลยครับ คือ
อาจารย์คะสองบุษบากรกันเลยค่ะ
เป็นกำลังใจพี่น้องขา
บ่ลองบ่แล้วลูกสาวข่อยกวนอยู่นะขึ้นพ่อขึ้นขึ้นจะได้ฝนตกคือคนต้องขึ้นให้ได้ เพราะฉะนั้นน้องที่อยู่ภายรอบนอกเข้ามาเด้อ
แต่ว่า
เป่าเข้ามา
ไปยินเสียงอีหลางสูบเกิบน้ำกับจิบทัด
วัดซื้อร้านไหนเนี่ย
ไอ้ไม่ได้ซื้อ
ยังไง
ไป วัดเมืองเศร้านี่
ไปวัด
จ้า
ไหนครับ
ไอ้วัดป่าบ้านเขาเนี่ยนะหลวงพ่อถอดแล้วจะกุฏิคนละเอียดจะโศกก็เอา
อ่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงนี้
น้อยหรอ
โอ้ โอ้
ไม่อยากเห็น
เสียงพ่อ
เสียงพอท่านมาเต็ม
คือเลขอะไรคะอาจารย์
ผมก็รับไปเลย เสียงเสียง ไปแน่ พอประธานเอาไปมาได้หลายๆ โอ้ มันจะใส่น้องเนี่ย มันก็ได้เงินความแปลกแต่คือมัน
เอา เป็นน้ำพ้นตัว
คะแนนต่างกัน
ผู้ใดอะ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแดงลง มีดอกสีแดงน่าชื่นชมดอกแมลงมาดม ขอบคุณค่ะ บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเป็นสาวเบ้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยสองสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งคือใจเขาที่ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินนะเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่นมารักแต่เขาหลงงมงายเพราะงั้นมั่งอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็น ดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบปานแมงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม พอแมลงมาดมทั่วทั้งป่า ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ซุ่มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่เป็นไรเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ซุ่มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือไว้แค่เพียงน้ำตาที่เป็นไรเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม เขาก็ชื่นเขาก็ชมและอย่าไปหลงงมงาย ขอบคุณค่ะอาจารย์